สวัสดีชาว YouTube นะครับ Facebook นะครับ เอ่อ แล้วก็ทุกสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ โลกออนไลน์เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ มันเรียกว่าเป็นตลาดออนไลน์ ตลาดโลกกว้างนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะฮะ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ เอ่อ วัยกลางคน วัยทำงานนะครับ ซึ่ง เอ่อ โลกที่เรียกว่าโลกโซเชียลมีเดีย โลกออนไลน์นี่มันเป็นจำนวนประชากรที่มันไม่ได้จำกัดอยู่ใน เอ่อ แค่ในไทยนะครับ มันก็มีทั้งลาว ทั้งจีนนะครับ ทั้ง เอ่อ กัมพูชา เวียดนามนะครับ เมียนมานะครับ นะ ก็ฝากสวัสดีไปทุกประเทศนะครับ ที่อยู่ในโลกนะครับ ที่รับฟังภาษาไทยได้นะครับ ที่ ที่ ที่รับฟังภาษาไทยได้แล้วกันนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ใช้คำว่าหลังจากที่ผมได้ท่องโลกโซเชียลมีเดียนะครับ สักพักหนึ่งนะ ในช่วงโควิดเนี่ย สักประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ที่ ที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดีย โลกออนไลน์นะครับ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันหลายอย่างนะครับ อย่างวัยรุ่นบางคน เอ่อ ทำงานออนไลน์นะครับ ทำงานที่บ้าน อยู่แบบชิลๆนะครับ มีรายได้ เออ ออนไลน์ แล้วก็มาดูแล้ว เออ มัน มันธุรกิจสมัยนี้มันอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นะครับ ทั้งทุกสื่อโซเชียลนะครับ เนื่องจากว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะฮะ มันไม่ได้จำกัดว่า อ่า ต้องเป็นใครอายุเท่าไหร่นะครับ มันไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ ก็ถือว่าสวัสดีทุกคนนะครับ ที่อยู่บนโลกออนไลน์แล้วกันนะฮะ ทุกสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ผมก็เลย อ่า มีความคิดว่าจะมาแชร์มุมมองแล้วกันนะฮะ มาแชร์มุมมองในการค้าการลงทุนระหว่างประเทศสัก ห้า ปีหลังจากนี้นะครับ นะ ห้า ปีหลังจากนี้นะครับ ถ้าเรามองดูดีๆ เอาประเทศใกล้ๆบ้านเราอย่างประเทศลาวนะครับ ลาวนะครับ ต่อไปก็คงจากที่ผมเห็นมานะครับ จากที่ผมเห็นมาในหลากหลายสื่อที่ ที่จีนนะครับ เรา เราไปโฟกัสที่จีนนะครับ กับลาว เนื่องจากว่าเราพัฒนาโครงการร่วมกับจีนนะฮะ แล้วก็ลาวนะฮะ ดังนั้นเราก็เลย อ่า โฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ นะจากที่ผมไปเห็นที่จีนนะครับ ที่จีนเนี่ยเขาจะล้ำหน้าเรื่องโน้ตฮาวเรื่องเทคโนโลยี เรื่องเงินทุนนะครับ เรื่องวิศวกรรมต่างๆนานานะครับ จุดแข็งของจีนก็คือเรื่องเม็ดเงินลงทุนมหาศาลนะครับ แล้วก็โน้ตฮาวต่างๆ ส่วนจุดแข็งที่ลาวก็จะเป็นในลักษณะที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ประชากรที่ยังน้อยนะฮะ ประชากรน้อยแต่ทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลนะครับ แน่นอนละมันก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนจีนนะครับ ที่จะเข้ามาพัฒนาสัมปทานในลาวเนี่ยหลายโครงการนะครับ หลายโครงการซึ่งซึ่งประเทศลาวเขาก็ดึงดูดนักลงทุนจีนโดยการให้ถือสัมปทานระยะยาวนะครับ เก้าสิบ ปี เก้าสิบเก้า ปีก็ว่าไปนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยตั้ง เก้าสิบ ปีหรือ เก้าสิบเก้า ปีเกือบร้อยปีเนี่ย ผมหรือทุกคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะครับ นี่คือมันก็เหมือนว่าเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ การที่รัฐบาลลาวให้สิทธิ์บริษัทกลุ่มทุนจีนหรือกลุ่มทุนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไปพัฒนาพื้นที่สัมปทาน เก้าสิบ ปีหรือ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอาณาเขตหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนั้นนะมันมันไม่ใช่ประเทศลาวแล้วนะ ผมมองว่าเป็นพื้นที่ของจีนไปแล้วนะครับ ใช้คำว่าอาณาจักรของจีนนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับ อาณาจักรของจีนเนี่ย ถ้าเขามาลงทุนเนี่ย เขาก็จะเอาโน้ตฮาว เอาเม็ดเงินลงทุน เอานักท่องเที่ยวนะฮะ หลั่งไหลเข้ามาด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่จีนเขาทำนะ แล้วก็ผมได้แชร์ลงไปในหลายๆคลิปแล้วนะฮะ ให้เห็นแล้วว่าเออสิ่งที่จีนเขาทำเนี่ย อะไรที่มันดูแล้วมันยาก มันเป็นไปไม่ได้ในจีนเขาสามารถที่จะเนรมิตได้นะครับ อย่างรวดเร็วอย่างที่หลายคนเคยเห็นแล้วนะครับ ในสิ่งที่มันดีนะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ในในมุมมองที่เราเห็นของจีนมันก็มีนะครับ ส่วนที่มันไม่ดีก็มี แต่ว่าเราก็พยายามเลือกดูในส่วนที่มันดีนะครับ เพื่อมาต่อยอดในการทำโครงการนะฮะ นะ ก็ลองมาติดตามแล้วก็ Subscribe ช่องนี้ดูนะครับ ผมก็จะเริ่มแชร์มุมมองหลายๆมุมในการลงทุนร่วมกับจีน ลงทุนร่วมกับลาวนะฮะ CLMV นะครับ เราเริ่มจากทีละประเทศก่อนนะ จริงๆเราก็อยากจะขยายไป ลาว กัมพูชา เวียดนาม เมียนมานะครับ นะ เจาะ CLMV นะครับ โดยใช้ทุนจีนนะฮะ เพียงแค่ว่าเราต้องเริ่มทีละจุดก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้ามันไปหลายที่เดี๋ยวมันจะทำงานไม่ทันนะ นี่ก็เป็นมุมมองที่จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังเรื่อยๆในช่องนี้นะครับ นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะฮะ เราก็ทำอะไรเยอะไม่ได้ อย่างผมเองผมก็ทำงานเอกสาร ทำงานเรื่องการประสานงานเจรจากับต่างประเทศนะฮะ ดังนั้นก็จะพอมีเวลาว่างก็จะมาแชร์สิ่งที่เห็นนะครับ ลงในช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็แชร์คลิป แชร์ความรู้ต่างๆนะครับ ให้ ให้เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วกันนะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ